นี่เขามาถึงที่โรงแรมแล้วเข้ามาจะประมาณนี้ <laughs> นี่เลยตรงนี้มีผ้าม่านขาว เป็นตู้เสื้อผ้า อันนี้เขาวางของเรียบร้อยเลยนี่มีอ่างอาบน้ำกลางใจแล้วก็ นี่เลย ที่สำคัญเราขาดไม่ได้ เตียงหนึ่ง สบายมากเลย แล้วก็พาจะไปดู จะไปดูชมวิว นี่เลย ชมวิวข้างนอกคือแบบ นั่งสบายมาก ไฮ แม่ถอดเสื้อผ้าอยู่ วิวดีมาก โอเค นี่ แม่ อย่าเพิ่งเดินออกมานะ จะพาไปดูห้องน้ำ อ่างอาบน้ำ นี่คือห้องขี้ เนี่ย ห้องน้ำ โอเคมีประมาณนี้แหละ อันนี้คือห้องเก็บของ เปิดไม่ได้ อุ้ย แม่ ตกใจหมดเลย ใช่ไหม ไม่ได้นะไม่ได้ แม่ แม่ คือ แล้วหนูอ่ะ
ก็เปลี่ยนเกงขาสั้นจะเปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนก็แล้วแต่หนู แล้วแต่ค่ะ อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนเปลี่ยนก็ไม่เป็นไร เฮ้ยเดี๋ยวเย็นก็ออกไปกินข้าวอีก ห้องของเราแล้วเราจะทำอะไรก็ได้ โอ้
การ์ดกี่ใบ
การ์ดสองใบ
ใบที่การ์ดไอ้สีขาวอะนะ
สีขาวใบเดียว
เออ ไอ้ที่มันเสียบไว้เวลาที่เปิดไฟอ่ะได้ใบเดียวอีกอันยังไม่เห็นได้วะ
อีกอันเป็นไม้อ่ะ
เออได้เลยเป็นไม้เกลือวะ
เป็นไม้ก็เอาไว้เรา คีย์การ์ดเข้าห้องเราเปล่า
ไม่รู้อ่ะงั้นเดี๋ยวต้องลองลองก่อน
เออ
สำรวจทุกสิ่งทุกอย่าง
ถุงเท้าไปวางที่คะ
แม่ อาบน้ำยัง ฮะ
กินข้าวก่อนนะ ออกกำลังกายก่อน
ทำไมเขาไม่มีตู้เย็นให้เรา
นี่ไงตู้เย็น
ฮะ
ไม่ใช่เหรอ
เออ แม่เรา อ๋อนี่ไง
ก็คือต้องเสียตังค์ กินของเขาเข้าไปกินได้แต่น้ำ ดูประตูเลยป่ะประตูเนี่ย เสียตังค์หมดจ้ะ
ยังไง
ก็ขวดละเท่าไหร่เขาก็ต้องบอกราคาสี่สิบบาทหกสิบบาทเจ็ดสิบบาทเสียตังค์ ถ้าเธอจะกินน้ำเย็นเธอก็เอาน้ำเรามาแช่
ก็ได้
กาแฟกินได้ชากินได้
ไปละ เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อน